โถ่เอ้ย ท่านได้เป็นพระสัสุระแล้วนะขอรับ พระสัสุระยองอึน หัวใจวายเหรอ
Good evening, everyone. And the highlights of the news this Thursday. Traffic accidents. One, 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 one. A Beaver County man is being held for murder, and more labor.
สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาอัปเดตนะครับ iPad Air ห้า เรานะครับที่ฝากซื้อมาได้ประมาณเกือบเกือบจะ สาม อาทิตย์แล้วที่ใช้งานมานะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิด iPad เราดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ คือหน้าจอหลักๆเลยไม่มีอะไรนะทุกคนก็จะเป็น wallpaper แล้วก็มีพวกโน้ตนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนต่างๆ แล้วก็มี Spotify ก็มีโฟลเดอร์แอปอะทุกคน แล้วก็จะมีพวกแบบปฏิทงปฏิทิน มีอ่า Google Map ต่างๆนะฮะ ก็จริงๆแล้วหน้านี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็จะเป็น widget ทั่วไปนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น widget ที่แบบเอาไว้ใช้ทำงานจริงๆนะฮะ ก็พวกโน้ตอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์แอปของเรานะฮะ โฟลเดอร์แอปเราไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็จะมีพวกแบบ number pages keynote อะไรแบบนี้ไว้ทำงานนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นตระกูล Google นะครับ เป็นพวกแบบ Google Drive Google Chrome อะไรแบบนี้นะฮะ แต่นี้จะใช้บ่อยหน่อยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ฝัดก็ฝึกสอนแล้วนะครับ ก็จะใช้ไอตัว Google Classroom แล้วก็ไอพวก Drive Meet เนี่ยบ่อยเนาะ ส่วนต่อมาก็จะเป็น <laughs> บันทึกเสียงนะไม่มีอะไรมากนะทุกคน ต่อมาจะเป็นพวกแอปดูหนังฟังเพลงต่างๆเนาะ ก็จะมีพวก YouTube มีพวก Netflix ต่างๆเนาะ ก็มีอะไรมากนะฮะ อันนี้จะเป็นพวกโซเชียลมีเดียนะคะทุกคน ส่วนนี้จะเป็นพวกแอปจดโน้ต แอปวาดภาพ แอปแต่งรูปเนาะ ก็จะมีพวก Good Note อะไรแบบนี้นะฮะ Good Note ก็จะใช้บ่อยหน่อยนะฮะ เพราะว่าเอาไว้ดูหนังสือเรียนนะฮะ เอาไว้เลคเชอร์ เอาไว้ทำสรุปอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Procreate นะครับ Procreate ไม่มีอะไรมากทุกคน เอาไว้ทำ thumbnail หน้าปกนะฮะ ก็ใช้ทำไม่ค่อยบ่อยนะทุกคน ส่วนใหญ่จะใช้แบบแอปพลิเคชันอื่นเนาะทำนี่นะก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ InShot นะทุกคน InShot ก็ใช้ใช้ง่ายนะฮะ ใช้ฟรีด้วย เพราะว่าเราแบบถ้าสมมติไปอัปเกรดใช่ปะก็จะแบบแพงอะไรแบบนี้ก็เลยแบบใช้แบบฟรีแบบฟรีก็เหลือเฟือแล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็น Apple Pencil เนาะ Apple Pencil อันนี้เป็น Generation สอง นะครับ ก็ซื้อมาพร้อมเครื่องเลยนะฮะ นี่จะเป็น Lightroom ส่วนนี้จะเป็น Google Sheet นะครับ อันนี้ก็เอาไว้เช็คชื่อนักเรียนนะครับ เวลาฟอร์ดไปสอนเนาะเวลาฟอร์ดไปสอนฟอร์ดก็ใช้ Google Sheet นะครับ เพราะว่าจะได้ทำแบบสรุปง่ายๆเนาะ ไม่มีอะไรมากทุกคน ส่วนตัวนี้จะเป็นที่เป็นของ Apple นะครับ ทั่วไปเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนนี้จะเป็นพวกแอปแบบช้อปปิ้งนะ Shopback eBay หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน หกสิบสี่กิกที่ฟอร์ดซื้อมาเนาะ จริงๆแล้วมันใช้พอนะครับทุกคน หกสิบสี่กิกเนี่ยก็คือเหลือๆเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเหลือประมาณไหนนะครับ นี่นะคะทุกคนตอนนี้ใช้ไปประมาณ สามสิบห้ากิกกว่าๆนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่แบบประมาณ ยี่สิบเก้ากิกนะฮะแอปคือเยอะมากเลยนะทุกคน ก็คือแบบเหลือเฟือมากนะครับ ส่วนพวกรูปและวิดีโอเนี่ยฟอจะเอามาไว้กับ Google Photo นะฮะ นี่เนาะ ก็จะเอามาไว้ Google Photo เนาะ ใครที่อยากได้พื้นที่ เยอะๆหน่อยก็สามารถซื้อได้เนาะอันนี้ใช้แบบพื้นที่ที่เขาให้มา สิบห้า กิกเนาะก็เหลือเฟือเนาะก็จริงๆแล้วว่าใช้พอมากๆนะทุกคนมันไม่ได้แบบใช้ไม่พออะไรแบบนี้ผมคิดว่ามันใช้พอเนาะเพราะว่า หกสิบสี่ กิกเนี่ยก็จัดสรรปันส่วนดีๆนะก็คือใช้ได้นานๆเลยนะคะไม่ใช่ว่าแบบจัดสรรปันส่วนไม่ดีก็คือแบบอาจจะเต็มก็ได้เนาะแต่ว่าฟอใช้ได้แบบไม่อึดอัดนะบางคนบอกว่าแบบใช้แล้วมันอึดอัดอะไรนะฟอคิดว่าฟอใช้อะไม่อึดอัดเนาะนี่นะคะแบบฝนให้ดูเลยเนาะทุกคนเนี่ยเห็นปะแอปอยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่าแอปเนาะ เหลือเหลือใช้ก็ประมาณยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับจากหกสิบสี่กิกะไบต์เนาะก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เยอะอยู่เนาะส่วนต่อมาเรื่องกล้องเนาะ iPad Air ห้า ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือได้กล้องแบบ Ultra Wide มานะคะทุกคนก็คือแบบกล้องก็คือใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยเห็นปะพอเปิด Ultra Wide ก็คือแบบ สวยเลยนะคะทุกคนเนี่ยสามารถแบบถ่ายรูปออกมาแล้วสวยเลยเนาะเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างภาพให้ดูเนาะ เนี่ยทุกคนเห็นปะ ก็คือแบบสวยก็คือชัดเลยนะคะทุกคนเห็นปะ อันนี้ก็คือถ่ายมาจาก กล้องของ iPad Air ห้า นะครับ ก็ถือว่าแบบสวยมากๆนะคะทุกคนไม่แย่เนาะเห็นปะ ไม่ได้แย่เลย นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนข้อเสียเวลาที่ฝนพบเจอนะก็คือพบเจอในเรื่องของหน้าจอเวลาที่เรากดลงไปแล้วมันรู้สึกว่าแบบมีอาการแบบแปลบๆพอทุกคนอาจจะเพราะว่าเราใช้ปากกาเขียนเยอะก็ได้มันก็เลยแบบเป็นอะไรแบบนี้แต่ว่าฝนซื้อมาเครื่องแบบยังไม่ถึงเดือนเลยนะก็คือแบบรู้สึกแล้วอะไรแบบนี้ส่วนในเรื่องของฝาหลังเนาะทุกคนอ่าในเรื่องของฝาหลังเนี่ยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยเจอว่าแบบมันจะยุบยุบเนาะอาจจะเป็นบางเครื่องหรืออาจจะเป็นทุกเครื่องอันนี้ไม่รู้เนาะเพราะว่าเท่าที่ฝนใช้มาเนี่ยฝาหลังไม่ได้รู้สึกว่ามันยวบยาบนะครับบางคนรู้สึกว่าถ้าถือถือแบบสองมือสลับไปสลับมาอะไรแบบนี้มันอาจจะรู้สึกแต่นี่ฝนไม่รู้สึกเนาะรู้สึกแค่แบบหน้าจอเวลาที่เรากดเขียนอะไรแบบนี้เวลาที่เรากดเขียนเขียนเขียนไปอะไรแบบนี้หน้าจอมันจะรู้สึกว่าแบบแปลบๆนิดนึงแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าใช้ Apple Pencil เขียนหรือว่ากดลงไปมากเกินไปอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะส่วนข้อดีของมันเลยก็คือน้องไม่เคยงอแงทุกคนอันนี้เป็นชิปแบบ เอ็ม วัน เนาะน้องไม่เคยงอแงเล่นเกมได้แบบสบายๆเลยแต่ติดที่ว่าเวลาเล่น อาร์ โอ วี เนี่ยมันจอใหญ่เกินนะทุกคนก็คือแบบจอใหญ่มากแล้วจับไม่ถนัดเนาะบางครั้งก็แบบตกใส่หน้าเราอะไรแบบนั้นก็ถ้าจะเอาไปเล่นเกมก็เล่นได้ทุกคนเล่นได้แบบลื่นๆเลยแต่ว่าแบบอาจจะไม่ได้เหมือนกับเล่นใน iPhone iPhone ก็จะแบบถนัดมือหน่อยแต่ iPad ก็จะใหญ่ๆเนาะก็จะแบบค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงเนาะแต่ถ้าคนที่ชินแล้วก็ก็อาจจะชินแล้วละอืมแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือฟอร์ดเอา iPad เนี่ยมาใช้กับ MacBook เนาะเพราะว่ามันสามารถแบบใช้แบบเนี่ยเห็นปะใช้แบบเครือข่ายแบบเมาส์ได้ด้วยกันก็คืออ่าเขาเรียกว่า Universal Control เนาะก็คือแบบใช้แบบเนี่ยข้ามกันได้เลยเห็นปะสมมติฟอร์ดใช้ตรงนี้ใช่ปะฟอร์ดก็เลื่อนเมาส์ตรงนี้ได้แล้วก็เลื่อนไปตรงนี้ได้เนาะแล้วก็แบบเนี่ยอย่างเงี้ยสามารถคลิกได้เลยเนาะก็คือเมาส์ตัวนี้ก็คือเชื่อมกับ MacBook นะคะก็คือแบบสามารถแบบเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลยเห็นปะคือแบบมันใช้งานง่ายมากๆเลยนะทุกคนแบบก็คือแบบสามารถใช้แบบแป้นพิมพ์จาก MacBook ได้เลยอะไรแบบนี้เห็นปะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยเราสามารถแบบใช้แป้นพิมพ์กับ MacBook ได้เลยคือมันสะดวกมากๆนะคะทุกคน หลักๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะมาดู routine ของฟอร์ดตอนเช้า แล้วก็มาอัปเดตเจ้าตัว iPad Air ห้า ของเราด้วยว่าตลอดระยะเวลา สอง สัปดาห์ที่ใช้มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะฝาหลังยวบเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับ ส่วนมากจะเจอที่จอเนาะอย่างที่สรุปไป ส่วนกล้องก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ เดี๋ยวฟอร์ดจะแนบรูปให้ดูเนาะว่ากล้องถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงนะฮะ ส่วนในเรื่องของความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์เนี่ยพอหรือเปล่าฟอร์ดคิดว่าพอนะทุกคน เพราะไม่ได้แบบ มันพออยู่แล้วว่าพอแบบพอมากๆเลยนอกจากคนที่จะเอาไปแบบตัดต่อวิดีโอหนักๆอะไรแบบนี้มันน่าจะไม่พอเนาะเพราะว่าเวลาฟอร์ดตัดต่อวิดีโอเนี่ยฟอร์ดก็ใช้ใน MacBook เนาะก็คือตัดตัดใน Final Cut Pro เนาะก็ไม่ได้มาตัดใน iPad นะครับก็คือพอมากๆนะฮะหกสิบสี่กิกของเราเนาะก็ประหยัดเงินได้ประมาณแบบเอ่อ สองสามพันนะฮะก็ถือว่าแบบเอามาซื้อปากกานะฮะก็ใช้พอนะครับสรุปก็คือใช้พอหกสิบสี่กิกพอเลยนะฮะส่วนในเรื่องของเล่นเกมเราเล่นเกมก็คือแบบดีมากๆนะทุกคนลื่นลื่นปลืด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 เลยแต่ว่าก็จะติดตรงที่เวลาที่เราใช้งานเนี่ยแบตมันจะหมดเร็วนิดนึงเนาะทุกคนไม่ได้แบบเก็บได้แบบนานทั้งวันถ้าเราเล่นตลอดเวลานะแต่ถ้าแบบเราไม่ได้เล่นตลอดเวลาแต่ว่าเราเล่นแบบเออชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงแล้วก็พักไว้สิบยี่สิบนาทีก็คือมาเล่นอีกเลยนะก็น่าจะก็เก็บได้แบบทั้งวันเลยนะฟอร์ดลองใช้มาแล้วก็คือแบบกลับมาที่ห้องใช้ตั้งแต่เอ่อแปดโมงเก้าโมงมาจนถึงแบบจนถึงแบบประมาณสี่โมงกลับมาห้องก็แบตก็เหลือประมาณ สามสิบสี่สิบ แล้วอ่ะอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ iPad Air ห้า เนาะกล้องดีทุกอย่างดีนะครับก็ถ้าใครซื้อตอนนี้น่าจะลดราคาอยู่แล้วเนาะก็ไปหาซื้อกันดูนะครับก็ถือว่าแบบเป็น iPad เครื่องแรกเครื่องแรกนะครับที่แบบฉันแบบว่าดีมากเพราะฉันก็ชอบกล้องเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับถ้าใครอยากให้อัปเดตเรื่องอะไรก็ มา เม้นคุยกันได้นะครับเม้นพูดคุยกันหน่อยนะเพราะว่ายังเราอยากอ่านคอมเมนต์ว่าแบบทุกคนคิดยังไงในการที่ จะซื้อ iPad เครื่องแรกหรือว่าอยากซื้อ iPad เครื่องแรกเนี่ยทุกคนอยากได้คำแนะนำอะไรก็สามารถเม้นใต้คลิปนี้ได้นะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากหรอกไปดูรีวิวของคนอื่นก็เยอะแยะมากมายมากพอแล้วเนาะก็สามารถแบบดูไปประกอบการตัดสินใจได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของแอปที่ฟอร์ดใช้หรือว่าจะเป็นในส่วนของการจดโน้ตต่างๆในคลิปวิดีโอหน้ามันอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับ iPad ก็ เม้นมาใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย